เอออาหารชั้นสูง ตรงย้ายตรง
ตรงไหม
ตรงตรงปากกระตรงพอดีเลย อ่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ลง
อืม ดูค่ะดูค่ะ หืม
ไม้มันยังกับคนเป็ด
อืม มันกัดแล้ว ป้า ป้ามัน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  มันโอกโลกอยู่เลยป้าเนี่ย เคาะเคาะเคาะ ดูดูดู อ่ะไป ดาวป่า ดูข้างล่างก็แตก นี่ก็มดแดงเด้อนี่ข้างล่างนี่ นี่ ล้างอมดุมอิ่มริมแต่เอาข้างบนก่อนยาย แท็กทีมไหมยาย แท็กทีมไหมยาย โอ้ยเห็นหอดขี่ฝ่ายาย มาเด้อมาเด้อมาแย่มดแดงเด้อ เคาะเคาะเคาะเออแตกบ้างแล้วล่ะ แต่ก็ตรงอยู่ยาย ตรงดีอยู่ เมื่อยก็เอิ้นเด้อมัวแต่ถ่ายรูป
อุ้ย
ยาย
โอเค
โอเค
สู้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 ญาติสู้ โลละหกร้อยเอาเลยสู้ แป๊บเดียวสองชั่วโมง
อืม
เออ
แต่แล้วเราก็รุนแรงกับมันหน่อยตรงนี้เนาะ
อืม
มันเกาะไว้นะยายดูดิตรง
อืมมันเกาะ มันเกาะไหม
แตกหมดยังไง ดูดิ ดูดิ มันหนึ่ง
โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้
ตรงต้นนี้ยาย
โอ้
เอาไปทางนี้ตรงนี้มันอีกรอบนึง
อืม เดี๋ยวดูก่อนสิยาย ไม่เป้งหรือเปล่ายาย
เนี่ยเนี่ย มาดิมาดิค่อยถือให้ โอ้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 
โอ้ยหาทางได้
บึงบึง
ใครใคร
ไข่ตรง ใส่
เอาแป้ง
ใส่ถาดไหม
เอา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 ถาดมาเพราะอันนี้ไม่มีแม่เป้ง
อืม
เอออันนี้ไม่มีแม่เป้งเลย
อืม ใส่ถาดใส่ถาด เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย เอายายหยุม อืมระวังมีด ใส่ถาดก่อนยาย นี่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  โอ้ย ไข่ตรงยาย โอ้โอ้โอ้อีแม่กัดมือเจ้าแล้ว
ลืมเอาแป้งใส่ลืมเอาแป้งใส่ยาย
อืมเอาไปจก ไปจกแป้งมายาย จกแป้งมาตบตบ แล้วก็เอาใบไม้ออกเออ
อีกไหม
หืม
ใช่อีกไหมยาย
พอพอพอเออเออนั่นแหละนั่นแหละเขาเฮ็ดจังสั้นละ
ตรง
ผู้ใดเบิ่งก็เวียนหัวเอาเด้อ
หมดแดงกัดปากกูอีกแล้ว อุ้ยงามยาย
นี่นี่เพิ่นเฮ็ดจังซี่ล่ะมันก็งาม
อุ้ยแม่เป้ง
อืมเสียงเอียงบักพร้าวตกบ่
จับเอาแม่เป้งออกก่อนเดี๋ยวมันตายหนี
นี่ นี่วิธีเขาเฮ็ดจังซี่ยายนี่ อืมนี่แล้วก็เอาแม่มันออกบ่นี่
เอาเป้งออกก่อนขอเอาแม่เป้งออก แม่เป้งมันจะไปนะ
ป๊าดยายรังเดียว
ไอ้นี่ไอ้นี่เพิ่ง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 จะเป็นแม่เป้ง
นี่ไงนี่ไงเพิ่นก็กวดออกทีนี้นี่ไง ไปกวดออกแล้วก็ก็ถืออันนี้เราวิ่งหนีมันทีนี้
จะไปไหนเนี่ยนี่
เป้งเหรอนี่ไง นี่ไง
เป้งมันจะหนี
เนี่ยกวดไข่มันขึ้นไปแล้วก็เอาใบไม้ออกงามๆวันนี้ แต่ถ้าเป้งเราก็ต้องเท
สวยมาก สวยสวยยาย